ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาหาทำอะไรแบบงอมงอมแงมแงมหรือจะร่ำหรือจะรวย ทำแม่งทุกอย่างอะตอนนี้มันมีอะไรให้ทำ ครบจบที่นี่ที่เดียวปะ เข้าไปเลย เปิดไข่ก่อน เปิดไข่ล้างซวยก่อน เปิดไข่ล้างซวยไปก่อนเว้ย ปัง กันแตกไม่มีนะ ยังไม่ลั่นนะ ได้ไปบวกไปก่อน สองเกมแป๊บนึงนะครับ ขอก่อน ลั่นเอ้ย กล่องสุ่มแก้วเจ็ดหมื่น เจ็ดไม่คุ้มอยู่ดีว่ะ แต่กล่องสุ่ม skill อะคุ้มเห็นป่ะห้าอัน ไข่แม่งคุ้มมาก แต่ตอนนี้ rate ไข่แพง มา อันนี้ก็ถือว่าประดงประเดิม กดขุดไปก่อนเดี๋ยวมันก็เด้งคืนให้ที่แม่งเต็ม ลบไปก่อนดิ อะไรที่ไม่ใช้อ่ะ เตรียมลั่นนะครับ ดูนะ กล่องฉายาก่อนเลย อือหือ อือแฟนอยากได้แฟนถาวรอ่ะ โปรสิบเอ็ดมันได้ดีไม่ได้ครับ อือหือ อันนี้เติมโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดนะ ลั่นให้กูหน่อยดิ อ๋อ กูลบด้วยไอ้เหี้ย ฉายาแม่งปัญญาอ่อนกูลบเลย โอ้โห beautiful beautiful โอ้โห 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 ถาวร เออเชี่ย เกือบแย่ ไอเลิฟมาอยู่ เกือบโทรหาแม่ละ เกือบโทรหาแม่แล้วดี ไอเลิฟถาวรมาหนึ่ง ก็ยังไม่แย่ โอ้ย ขายใครพี่ขายได้ฉายาบกฮิตอะ เด็กไปดิ ลบทำไมวะ โอ้ยทำคุณแจกเด็กอะไรวะ มันใช้เวลาครับ มันต้อง มันต้องทำเวลาครับ ไปไล่จงไล่แจก ทำเพื่อใครวะ ทำเพื่ออะไรนี่ ทีแม่ง ตัดดีไหมครับ ตัดดี เฮ้ย แป๊บนึงครับ ใครมาเดวอะไรวะ ถ่ายคงถ่ายคลิปอยู่เว้ย เก็บไว้ในคลังได้ฉายงฉายา ของวันแจกดิ เดี๋ยวค่อยแจกใจเย็นๆดี เปิดอยู่นี่ มาจงมาแจกตอนนี้เหมือน เหมือนแบบ มันกำลังลั่นๆน่ะ จังหวะมันกำลังลั่นๆ มันแจกยังไม่ได้ครับ จังหวะมันกำลังลั่นๆน่ะ ไม่แจกตอนนี้ งอม หมด หมดแล้วหนึ่ง ร้อยยี่สิบเดลเดลร้อยยี่สิบเดลมา <laughs> ไม่ไม่มีทางขายอยู่แล้วครับร้อยยี่สิบไอ้บอสขอเก็บไว้ดีกว่าร้อยยี่สิบบาทอะ ขอตายไปกับมันเลยฉายา เกี่ยวกับจุดบุหรี่นะ ตัดดีไหมครับ ตัดบวกฮิตครับ ตัดบวกฮิตร้อย ที่หัวเต็มอีก อะไรดีวะเนี่ย ที่อันนี้ ลบเลย เคิร์ดพันกว่าอัน ไป ไปไกลกูซะ โอ้โห แม่งเปลืองช่องว่ะ อะไรก็ลบไม่ได้ อันนี้กดเลย ยี่สิบอัน บอกถามว่านะฮะ ไป ปลาคังไปด้วยไป โอ้โห สามเดย์ สิบห้าเดย์เฮีย โอ้เจ๊ เจ๊ปัญญาอ่อน โอ้สามเดย์ สามเดย์ หนึ่งวัน บอดถาวรมาดิ งอมแล้ว ผมว่างอมกับบอดแล้ว โอ้โหเฮีย สามเดย์ แบบนึงนะ จะงอมกับบอดว่ะ ปลาใครไหมครับ โอ้โห โอ้โห บอส บอสตับ อุ้ย เฮีย กระทง กระทงหลงทางน้องเว้อ โอ้ กูจะไปโยกตู้ก็ดีอยู่แล้วบอส กูมานั่งหมุน โอ้โห กูเอาเงินไป พันห้า กูจะบ้า อะไรอะเปลี่ยนโปรไฟล์ กูก็คิดว่าชื่อแปลกๆ กูคิดว่ากูจะรวย งานซวยละ เปิดเลย งอม งอมแล้วครับแบบนี้ บอร์ดถาวรไม่มีลั่นๆมาให้เลยอะ งอม โอ้โห โอ้โห สูบบุหรี่เลย นี่ไง แต่คนไม่รู้ไง เอ็น เอ็ม วี เอส ซ่อนของลับไว้อยู่ หลังตรงหลังเต่า หกที หกทีมันจะเกิดมันก็เกิดวะ หลังเต่านี่แหละ ตัวที่ลั่นกว่าเคียว ก็คือตัวนี้แหละ ตัวนี้ลั่นกว่าเคียวคือตัวนี้แหละ มันไม่มีใครรู้ กูได้แหวนที่หนึ่งดิเฮียชีวิตแม่งเปลี่ยนเลยนะเว้ย แหวน ชีวิตแม่งเป็น แม่งรวยเลยนะเว้ย แหวนได้ไหม โอ้โหเฮียก่อนแหวน ตอนนี้กูจะเป็นลม ก่อนนี้กูจะเป็นลมห้าทีไม่ได้สวน ฮะ โอ้โห หน้าฟุตบอล กูมีเต็มคลังเลย หน้าฟุตบงฟุตบอลไอ้เหี้ย ลันทดจัด หน้าฟุตบอล โอ้โหถึงก็ต้องสูบบุลงสูบบุหรี่ สูบพอร์ต สูบโก้โชว์สาวเลย เดี๋ยวทำอันนี้ อันนี้คือคลิปแบบรวมมิตรนะ all in กับชีวิตทุกอย่าง อันนี้เป็นมันเป็นคลิปนะครับ all in กับชีวิต ไหนวะ กูจะต้อง all in ให้หมดกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เบตองได้จากล็อกอินอย่างเดียวแล้วครับ ใช่ครับ ทำไมไม่เอาของไปตัวไก่ให้หมด เอาไว้ตัวไก่ไม่ได้ มันต้องถือของไว้ในตัวตัวเองด้วย อื้อหือ powerful วันเดียวบวกแปด โอ้โห บวกแปด ชีวิตแม่งรันทด ชีวิตแม่งสนุกจัดตอนนี้ แล้วกูออิน กูประมูลได้สองชิ้น กดก่อนเลย ตีจนอสามร้อย แบบลูกผู้ชาย เผื่ออาจจะได้คลิปแจ้งเกิดก็ได้ อ๋อไม่ใช่บอส นี่นะอาจจะได้ อาจจะได้คลิปแจ้งเกิด ตีจนอออสามร้อยก็ได้ ลองดูดิ ไปแบบไปสุดอะไอ้บอสไปสุด ตีเรื่อยๆ เท้าเดวิลที่อะไรเนี่ย หมายเก่า ถ้าตีอยู่ดีแกล้งบ้าตีได้อสามร้อยจริงแม่ง เรื่องใหญ่เรื่องโตอยู่นะ ตีแบบชิวๆไม่ต้องคิดอะไรมาก อสามร้อย เรื่องใหญ่เรื่องโตโทรหาใครละ ตัดภาพตัดภาพไปอตอนสองร้อยห้าสิบบวก เออผมก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นเลยว่ะ เฮ้ย เอาดีๆ มันมีสิทธิ์อสามสี่ร้อยนะนี่ อหนึ่งพันชิ้นแรกของเซิร์ฟ เดี๋ยวจัดให้ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด ทำไมขายใคร ขายได้หมดอะมีคน pre-order เท้าเดวิลอะ เหมือนวันนั้น <laughs> เฮียตีกางเกงวันแม่อสามร้อย <laughs> ก็ตีเล่นๆแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าขายใครด้วย ไอ้เฮียอย่างหลุดอะ ก็เยอะแล้วนะ ผมก็ตีเล่นๆแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าเอาไปขายใคร แล้วสุดท้ายแม่งเสือกได้อสามร้อย ไปอร้อยห้าสิบแล้วนี่ ไอ้เหี้ยถ้าไปเล่นไปอร้อยห้าสิบแล้วนะเว้ย ไปกันต่อ เราไม่มีหยุดอยู่แล้ว พอได้แล้วมั้ง คือเราเอาสุด ชีวิตนี้เราต้องเอาสุดครับ ถึงมันจะรวย เอาจนสุดอะ สุดกันไปข้างนึงอะ ไม่มัน ต้องสุดกันไปข้างนึงครับ ถ้าขายเอาเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ขายเท่าไหร่ ขายได้เท่าไหร่ก่อน เคยขายทำ ดับเบิลยู อร้อยห้าสิบที่ แปด เค เฮียสมัยก่อนใช่ไหมครับ อสองร้อยน่าสนใจ เออ เดี๋ยวตีอสองร้อย เดี๋ยวตีอสองร้อยให้ ตีอสองร้อยมีคน pre-order กันลืม เตรียมนะครับ เตรียมได้ซื้อนะ ไปกันต่อ โอ้โห โอ้โห กูคิดว่ามันจะไปกันต่อแม่งอร้อยเจ็ดสิบ กำลังตีเพลินๆ โอ้ ชีวิตกูแม่งไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหรอก กางเกงตัวนี้ก่อนเลย เทสของก่อนว่าชิ้นไหนมันจะไปได้ไกลนี่ ขึ้นบวกแปด เจริญพรแล้วขึ้นบวกแปด เทสเลย ลงไปเหลือศูนย์ ไป ก่อนที่มันจะไปแบบรุ่นใหญ่ตีอสามร้อยให้มันลงไปเหลือศูนย์ให้ได้ก่อน เราต้องเช็คของก่อน มา กูกดเหลือศูนย์เลย แบบลูกผู้ชายอ่ะ ลูกผู้ชายเด็ดเดี่ยวอ่ะ กดเหลือศูนย์ เช็คของก่อนว่าสภาพแม่งดีหรือเปล่าของชิ้นนี้ มันจะไปอใหญ่อโตได้เปล่า เฮ้ย อาจจะไปได้นะ มันอาจจะไปอใหญ่อโตได้นะ ฮะ กูพูดปุ๊บไปปั๊บ ชีวิต ชีวิตแม่งเล่นตลกอะไรกับกูวะ ไอ้เหี้ย ชีวิต โอ้ยเหี้ยเอ้ย แม่งเล่นตลกเหี้ยอะไรกับกูอยู่นั่นวะ ชีวิตนี้แม่งเริ่มเหนื่อยแล้วนะเว้ย กูเริ่มเหนื่อยเริ่มท้อแล้ว รวมมิตรสิ่งแย่ๆในวันนี้แต่บอสเตรียมเตรียมได้ชื่อคลิปเลย เอาไอ้เชี่ยนี่มือของใคร อ๋อของผมที่เคยประมูลได้มา มึงอาจจะเป็นตัวลั่นให้กูก็ได้ รวมมิตรเขาเรียกกันรวมมิตร สิ่ง ออิงกับชีวิตดิ ฮะ กูยังไม่ทันได้ลดหรืออะไรเลยหรือได้โอ้โหพ่อมึงทีเดียวไป แม่ง ชีวิตกูแม่งมันดีว่ะ ชีวิตกูแม่งตลกจัดตอนนี้ อืมหมด กูหมดตูนหมดตัว กูหมดตูนหมดตัวแล้วชีวิต แต่อันนี้ของคนอื่นนะไม่ใช่ของผมนะ เหลือสุ่มแก้วเดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยสุ่มแก้วละ เดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยสุ่มแก้วก่อนการอำลาแล้วครับไม่มีอะไรให้ ให้ตีเล่นละ เออไปแก้งานที่ตู้ไม่เราจะเราจะสุ่มแก้วสุดท้ายแล้วเราเราจะจากลากันพอพอเพียงเท่านี้แล้วแล้วเราจะเลิกละโยกตรงโยกตู้มันจะจบท้ายที่สุ่มแก้วบวกยี่สิบบวกสิบแปดบวกสิบเก้ามันจะลั่นเปิดนี้แหละชีวิตแม่งจะได้ ขึ้นสักทีไว้บอสขอให้ประสบความสำเร็จ มาสุ่มแก้วลั่นลั่น บวกยี่สิบมาดิหุย สิบเจ็ดเขียวไอ้เหี้ย เฮ้ย เหี้ย เหี้ย กูงงเลย เรื่องดีๆในวันที่แย่ฟื้นว่ะ ลูกแก้วช่วยฉันเฉยขายใครมีมีพี่ผมรับอยู่แก้วเขียวพี่ปิกาจูรับอยู่เป็นพันเป็นพันรับอยู่แกรับอยู่เต็มที่ไม่เกินเจ็ดร้อยเกิน พี่ผมรับอยู่พี่ผมรับอยู่เกิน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 พัน อู้หูหูหู เฮียชีวิตแม่งมันดีว่ะ ประมาณเท่าไหร่พันนิดๆแต่ผมเคยขายก่อนหน้านั้นตอนช่วงที่มันพีคๆอ่ะเคยขายไปสี่ สี่ห้าพันถ้าจำไม่ผิด ตอนพีคๆนะตอนที่มันแบบ ช่วงนั้นกำลังแพงๆ ห้าสิบเจ็ดข่าวนะ มันไม่มีครับมันไม่มีมันมันไม่มีในนั้น อ้าวเฮียที่ยังไม่หมดอีกเหรอ แป๊บนึงนะผมขอลบไอ้อะไรพวกนี้ก่อน เกิดแล้วต่อผมอัดคลิปไว้อยู่นะผมก็อัดไว้อยู่นี้เอาไว้แจ้งเกิด เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดต่อมีมีสุ่มอีกสี่ลูกเดี๋ยวเปิดให้มันหมดผมเปิดออินอยู่แล้วจะได้เป็นคลิปอยากได้จะได้อัดคลิปด้วยพอดีอัดคลิปไง เราก็ต้องเอาให้มันสุด มันต้องสุดอยู่แล้วเอ้ยเฮียบอสอะไรที่เต็มอีกแล้ววะอ๋อนี่ไงเหล่าวิญญาณลบก่อน มาเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มอันนี้สี่ลูกต่อครับ เอาสุดอยู่แล้ว รอแป๊บนึงนะขอเคลียร์คลังก่อนผมไม่ค่อยมันชอบขึ้นจดหมายอะ มันคือจดหมายแม่งลกหูลกตา สุ่มแก้วซื้อมาจากใครนี่ ผมเติมผมเติมเอาเติมหมื่นหนึ่ง มา สี่ลูก ขอให้กูแจ้งเกิดเถอะสักลูกหนึ่งบวกยี่สิบมาชีวิตกูแม่ง ชชีวิตกูแม่งน่าจะสนุกกว่านี้ ตอนนี้มันยังถามว่ามันได้กำไรไหมมันยังไม่ได้กำไรเลยเลย แต่ถ้าสุ่มบวกยี่สิบบวกสิบแปดบวกสิบเก้ามา ลั่นก่อนเมื่อกี้บวกอะไรถึงอะไรบวกสิบเอ็ดถึงบวกยี่สิบ มา บวกสิบสองมาก่อนหนึ่งเม็ด สิบเอ็ดหนึ่งเม็ด สิบหนึ่งเม็ด สิบเอ็ดพ่อมึง เอาอะไรไปคืนทุน ชีวิตกูแม่งหมด กลัวอะไรไปคืนทุนเฮีย โอ้ สิบสองขาวไปสิบเอ็ดขาวมาก่อนอ๋อสิบเอ็ดน้ำเงิน สิบเอ็ดขาวมาก่อนสิบเอ็ดเขียว สิบขาวไหมเก้าไหมแก่แล้วสิบสอง เขียวพ่อมึง ขออยู่กับตัวเองแป๊บหนึ่งครับ ขออยู่กับตัวเองแป๊บหนึ่ง ขออยู่กับตัวเองแป๊บหนึ่งครับ ชีวิต ชีวิตเฮีย ชีวิตแม่งเล่นตลกอะไรกับกูวะ ไอ้แคลได้หรอวะ มือบอล จะอ้วกวะใครมาลูบหลังทีครับ ผมแม่งเล่นเกมอยู่ดีจะอ้วกอ่ะ หาคนมาลูบหลังเลยตอนเนี้ย ไอ้เฮียจะอ้วกหน้าคอมอ่ะ สองเก็บสองให้หน่อย ได้ครับขอดมยาดมก่อน สิบสองเขียวนอกเป็นพันพี่ บอมฟี่เองเอาสาระกับพี่หน่อยน้องพี่งอมขนาดนี้เองเอาสาระกับพี่ก่อนเว้ย เอาสาระหน่อยน้อง รับเขียวบวกสิบเจ็ดยี่สิบเคมาบอสมาเดลครับ มาเดลมาแตวเลย เอ้ยแป๊บนึงนะครับแป๊บนะของพวกนี้แป๊บนะ ของแป๊บของพวกนี้แป๊บนึงนะครับที่ยังเต็มอยู่นะ ที่ผมไม่ยังเต็มคงเต็มคลังนะ ได้คลิปบอสลงแล้วรอดูนะครับเออได้คลิปลงเดี๋ยวผมก็ไปลงคลิปแล้วกันถือว่าได้คลิป ถือว่าเราได้คลิปในวันนี้งอมจริงๆนะวันนี้ถือว่างอมแบบ สุดอะถือว่าสุด ถือว่างอมแบบสุดๆเลย ขาดแก้วสมมติอะสมมตินะแก้วเขียวรั่วๆพันหนึ่งอะ พันหนึ่งบวกสิบเจ็ด พันหนึ่งปั๊บ โดนกล่องค่าบอร์ดไปประมาณพันห้าอันนั้นคืออันนั้นคือกล่องค่าบอร์ดพันห้าซึ่งเอาเฮียเม็ดเขียวไปยังไม่คืนทุนเลย โอ้โห โอ้โหยังไม่คืนทุนเลยเฮ้ยพวกบอสทรงบอสบอสซับไงขายได้ก่อนปะวะ แล้วก็ฉายาฉายาถามว่าได้ไหม เปิดไปสามสิบกล่องได้เริ่มมาถาวรก็ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่ปะไอเลิฟมันก็ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม ขายสัก สิบห้า เอ็ม สิบ เอ็ม น่าจะได้คืนในส่วนของฉายา แต่ลูกแก้ว ลูกแก้วถามลูกแก้วสี่ลูกห้าลูกถ้าเอาความเป็นจริงถ้าบวกสิบเจ็ดไปทบอะมันก็เท่าทุน แต่ต้องเอาบวกสิบเจ็ดมาทบกับกล่องบอร์ดไอ้เหี้ยคือแย่สุดคือกล่องบอร์ดนี่แหละ สุดท้ายคือยับยับเพราะกล่องบอร์ดครับ ถ้าไม่เปิดกล่องบอร์ดอาจจะได้คืนอยู่ แล้วก็ไปยับยกตู้อีก สิบ เอ็ม สิบแปด เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม เบ็ดเสร็จในค่ำคืนนี้ขาดทุนไปแบบไวๆว่องๆ ประมาณพัน สองพัน เกือบสามพันครับ ขาดทุน คลิปนี้ ใครอยาก ใครจะให้ทงให้ทำอะไรบ้าๆ งอมๆอีก ก็ไว้ก่อนละกัน ไว้กงไว้ก่อนนะครับ ขอพักก่อน ขอพักใจก่อน ขอพักใจไปทงไปเที่ยวดีกว่า ไอเลิฟพี่บอสขายเท่าไหร่ ไอเลิฟขายสักสี่ร้อยบอร์ดขายกันเท่าไหร่ครับ บอร์ดถาวรจะแพง บอร์ด บอร์ดวันมันอันละไม่เท่าไหร่เองบอร์ดวันอะส่องเกฟให้หน่อย เดี๋ยวส่องให้นะ บอร์ดวันมันไม่เท่าไหร่เนี่ย บอร์ดสามวันเนี่ยครับห้าหกแสน ขั้นต่ำห้าหกแสน ตัวแรงหน่อยก็จะแพงหน่อย วันนี้ค่าน้ำบอสหมดนะที่ประมูล เออ ค่าน้ำน่าจะเอาไปทบค่าน้ำพอดีเป๊ะ เท่ากับ น่าจะประมาณนั้นอะค่าน้ำผมก็ได้เกือบประมาณพันกว่าบาท ได้ค่าน้ำประมาณพันห้า ก็มาทบ ก็อาจจะดูไม่ได้เจ็บเท่าไหร่ ก็ประมาณนั้น แต่ถ้าใครสนใจบัตรเกฟก็มันอุดหนุนได้ครับ หนึ่งจุดสอง บาท ในค่ำคืนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้